สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาเบิงส่องพ่อใหญ่อีพาม่วนมื้อนี้แต่ว่าพาไปหาเห็ดพี่น้องเนี่ย เห็ดลอยออก เดือนพฤศจิกาได้พี่น้องก็สิก็ลอยกระทงล่ะ อีกมื้อหนึ่งสองมื้อนี่ก็ลอยกระทงล่ะ นี่ออกเสยมื้อนี้ได้สองถาดพี่น้องไปมาบางหนึ่งเนี่ยคักบ่เห็ดลอยออกแต่หึงปานใดบ่จักได้ยินข่าวว่าเขาเห็ดออกก็เลยไป ไปบ่ได้เสย นี่ล่ะครับ ดอกใหญ่ๆแข็งๆ โอ้ยคักหลาย สองถาดบักใหญ่ๆนี่ล่ะ ได้เจอกันแท้มื้ออื่น ตลาดนัดโนนสว่างยามมื้อเช้าวันพฤหัส ไปลัดเอาเด้อพี่น้องเด้อ ดอกใหญ่ๆแข็งๆครับ สวยๆงามๆบ่ว่ากัน ไปเยี่ยมไปยามไปถามไปไถ่เบิ่ง บ่เบิ่งบ่หาบ่ว่ากัน งามหลาย มันลอยออกได้พี่น้อง นี่ ถ้ายามแล้งนี่ ยามแล้งนี่เห็ดส่ำนี้นี่บายได้เหี่ยว เป็นเหี่ยว แต่ว่ายามฝนส่ำนี้เปื่อยแล้วเด้พี่น้อง เปื่อยแล้ว แต่ว่ามันเป็นยามแล้งยามหนาว ลมพัดดินแห้งแตกเหิบออก ถ้าฝนตกมาก็สิออกอีกอยู่นี่ เห็ดโคกยังออกเสยอยู่พี่น้อง เห็ดโคกดอกใหญ่ๆเปิงเคิงเปิงคาง ออกเสย บ่ว่าแต่มีแต่เห็ดโคก เห็ดกอก็ออกพี่น้อง กอแดง แดงอันนี้แดงห้วย บ่แดงแฮงปานใด ดอกบ่ใหญ่ ถ้ามันแดงน้ำพุ ดอกใหญ่ๆแข็งกระเดินนั่น คัก เห็ดกอ เห็ดถ่านออกเบิดซุเห็ดเอาโลด โพดหลาย อยากออกคักเห็ดแต่ฝนมันป๋าพี่น้อง ฝนป๋าหนีแต่โดนล่ะ แต่ก่อนออกพรรษาพู้น เบิ่งมื้ออื่นมื้อฮื้อฝนตกมาอีกออกอีกบ่จัก เขาว่าในพยากรณ์อากาศว่าสิออกฝนสิออกตก สิบสี่ สิบห้าเนี่ย ถ้ารอเบิ่งมันสิเข้าบ่หรือบ่เข้า หรือสิมาแต่ลมหนาว พยากรณ์อากาศบอกบ่พลาด บ่เคยพลาดนะพี่น้อง แต่ว่าสิเข้าไส ประเทศไทยเราได้แท้ สิเข้ามาฝนหรือเข้ามาลม เห็ดสวยๆ ดอกใหญ่คัก เบิ่งแหน่พี่น้อง อ่ะ รอโปรดติดตามคลิปตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ สวัสดีครับ